เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็สามารถนะคะไปเก็บค่าพิกัดนะคะ หรือว่าเช็คจุดของเราได้ค่ะ โดยกดเข้าที่ เอฟ สาม ค่ะ หากเราต้องการเก็บค่าพิกัดในจุดถัดไปนะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ เรายังสามารถนะคะเรียกดูค่าพิกัดนะคะ ที่เรายิงเก็บไว้เมื่อสักครู่นี้ได้นะคะ โดยกด Search เอฟ สอง ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดที่ First Data ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม DATA COLLECT ค่ะ โปรแกรมการเก็บค่าพิกัดนะคะ หรือว่าเช็คจุดของเรานั่นเองค่ะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม DATA COLLECT นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มเมนูหมายเลขเจ็ดค่ะ โปรแกรม DATA COLLECT นะคะ จะอยู่ที่ เอฟ สอง ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างไฟล์งานนะคะ หากเราต้องการสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่นะคะ ให้กด Input ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ หรือถ้าหากเราต้องการเลือกใช้ไฟล์งานเดิมนะคะ ให้กด List ที่ เอฟ สอง ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นไฟล์งานนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้กด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และให้เรานะคะไปตั้งค่าจุดตั้งกล้องของเราก่อนนะคะ ที่ โอ ซี ซี ดอท พี ที input เอฟ หนึ่ง ค่ะ พี ที ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อจุดตั้งกล้องของเรานะคะ เราจะใช้เป็นชื่อจุดที่หนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ไอ ดี ตรงนี้นะคะไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ไอ เอ็น เอส ดอท เอช ที นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เท่าเดิมค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะไปใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราค่ะ ที่ โอ ซี เอ็น อี แซด เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นค่ะให้กดที่ เอ็น อี แซด เอฟ สาม ค่ะ ค่ะสำหรับค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เราจะใช้เป็นค่าพิกัดนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้กด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และให้เรานะคะทำการบันทึกจุดตั้งกล้องของเรานะคะที่ อาร์ อี ซี เอฟ สาม ค่ะ กด Yes ค่ะ ค่ะเมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เราไปตั้งค่าจุด backsight ของเราค่ะที่ เอฟ สอง ค่ะ บี เอส ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อจุด backsight นะคะ เราก็จะใช้เป็นชื่อจุดที่สองนะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ลงมาค่ะ P code ตรงนี้นะคะไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ อาร์ ดอท เอช ที นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะเรายิงแบบ non prism นะคะ เราจะใส่กันที่ศูนย์เมตรเท่าเดิมนะคะ จากนั้นค่ะให้เรานะคะไปตั้งค่าจุด backsight ของเราค่ะที่ บี เอส เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นค่ะให้กดเข้าที่ N E slash A Z F สาม ค่ะ สำหรับการตั้งค่าจุด backsight นะคะ ก็สามารถทำได้ สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ ใส่เป็นค่าพิกัด N E Z นะคะ หรือรูปแบบที่สองนะคะ จะใส่เป็นค่ามุมอะซิมุทที่ เอฟ สาม นะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะใส่เป็นค่าพิกัด N E Z ค่ะ ให้กด Input ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปดจุดสามหกสอง ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสองจุดหกศูนย์สี่ ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ และให้เรานะคะทำการ Take Backsight นะคะ โดยการกด Mask ที่ เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นค่ะให้กดที่ N E Z เอฟ สาม ค่ะ ให้เราทำการกด Yes ค่ะ เพื่อทำการบันทึกนะคะ ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็สามารถนะคะไปเก็บค่าพิกัดนะคะ หรือว่าเช็คจุดของเราได้ค่ะ โดยกดเข้าที่ เอฟ สาม ค่ะ พี ที ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อจุดของเรานั่นเองนะคะ เราจะใช้เป็นชื่อจุดที่ห้านะคะ จากนั้นค่ะให้กด Enter ลงมาค่ะ P code ตรงนี้นะคะไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ อาร์ ดอท เอช ที นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราก็จะใช้ความสูงที่ศูนย์เมตรเท่าเดิมค่ะ จากนั้นค่ะให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่เราต้องการเก็บค่าพิกัดค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่เราต้องการเก็บค่าพิกัดแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask ที่ เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นค่ะให้กดที่ N E Z เอฟ สาม ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดถัดไปให้เรานะคะ หากเราต้องการเก็บค่าพิกัดในจุดถัดไปนะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ เรายังสามารถนะคะเรียกดูค่าพิกัดนะคะ ที่เรายิงเก็บไว้เมื่อสักครู่นี้ได้นะคะ โดยกด Search เอฟ สอง ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดที่ First Data เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ และให้เรานะคะใช้ลูกศรนะคะในการเลื่อนหาค่ะ นี่ก็จะเป็นค่าพิกัดในจุดที่เรายิงเก็บไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม DATA COLLECT ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ในศูนย์การค้าสัมมากรเพชรรังสิตคลองสองนะคะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ และยังสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ